ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงเกมซามูไรในดวงใจของใครหลายคนยุคนี้นะครับ ชื่อของ Ghost of Tsushima มันจะโผล่ในหัวก่อนใครเพื่อนเลย ด้วยความโดดเด่นในแง่ของการนำเสนอระบบการเล่นและงานศิลป์ที่สวยงามหยดย้อย และอีกไม่นาน Ghost of Yōtei ซึ่งเป็นเกมภาคใหม่ของแฟรนไชส์นี้ก็จะมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันแล้ว ส่วนเกมภาคนี้จะเป็นยังไง จีจังจะมารีวิวให้รู้ และมีผมรีวิวเวอร์โอเซลอตให้เสียงภาคครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะครับ Ghost of Yōtei เนี่ยจะบอกเรื่องราวในญี่ปุ่น ปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสาม นะครับ เรียกได้ว่ากระโดดข้ามจาก Ghost of Tsushima มาถึง สามร้อย กว่าปี นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทัพของมองโกยกพลบุกเกาะซึชิมะกันเลยทีเดียว และรอบนี้เรื่องราวจะพาผู้เล่นข้ามมาผจญภัยในดินแดนเอโซะซึ่งเป็นเกาะใหญ่แถบภาคเหนือของญี่ปุ่นนะครับ และปัจจุบันนี้พวกคุณจะรู้จักเกาะนี้ในชื่อของฮอกไกโดนั่นเองเรื่องราวในภาคนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเด็กหญิงชื่ออัตสึลูกสาวของช่างตีดาบเคนโงได้ถูกกลุ่มคนบุกเผาทำลายบ้านตัวเองนะครับ ทั้งครอบครัวโดนฆ่าเกลี้ยง ทั้งพ่อแม่รวมถึงน้องชาย ส่วนเธอก็โดนดาบปักตรึงเอาไว้กับต้นแปะก๊วยประจำบ้าน และโดนทิ้งเอาไว้ให้ถูกไฟเผาทั้งเป็น แต่แน่นอนครับ นางก็รอดชีวิตมาได้ พร้อมกับความแค้นที่มีในใจต่อเหล่าหกอสูรโยเท หรือโยเทซิกซ์เธอระหกระเหินไปใช้ชีวิตในแดนใต้ต่อสู้ฝ่าฟัน และเมื่อเติบใหญ่พอ เธอก็กลับมายังดินแดนเอโซเพื่อหวังทวงแค้นให้กับครอบครัวนั่นเอง เมื่อพูดถึงในแง่เรื่องราวของเกมเนี้ยจะเดินเรื่องด้วยพล็อตแนวหนังล่าล้างแค้นนั่นแหละครับ คืออัตสึเนี่ยเป็นตัวเอกที่จะตระเวนหาเบาะแสของเหล่าอสูรโยเททีละคน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีกลุ่มก้อน มีกองกำลัง มีลูกน้องในแบบของตัวเอง และเป้าหมายของอัตสึก็มีแค่อย่างเดียวในช่วงแรกก็คือการใช้เลือดล้างเลือดแต่เมื่อดำเนินเรื่องไปเกมก็จะเริ่มหยอดประเด็นเพิ่มเติมเข้ามาให้อัตสึจะต้องคิดทบทวนว่าชีวิตของตัวเองอ่ะควรจะมีเป้าหมายมากกว่านี้ไหม และเธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้หรือไม่ ในเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา เธออยู่รอดมาได้เพราะความแค้นในใจล้วนๆ ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับ ผมคิดว่าพล็อตแบบนี้มันก็มาค่อนข้างเป็นหนังสูตรที่อาจจะพบเห็นกันได้บ่อยๆนั่นแหละ จากเดิมที่ตัวเองเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเป้าหมายแต่แล้วพอได้เจอกับผู้คนเจอเหตุการณ์มากมาย ความคิดมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เพียงแต่จังหวะจากคนในการนำเสนอมันก็จะหยอดมาแบบกำลังดี ไม่มีเหตุการณ์ประเภทที่ว่าปุบปับเปลี่ยนพฤติกรรมฉับพลันอะไรแบบนั้น เหตุการณ์ในเกมจะดำเนินไปแบบเป็นขั้นเป็นตอน มีจุดหักมุมจุดพลิกผันเป็นระยะระยะ ทั้งที่พอเดาได้และทั้งที่คาดไม่ถึง ถ้าหากว่าจินซาไกคือตัวละครที่เป็นซามูไรตามแบบฉบับที่เรามักพบเห็นในสื่อบันเทิงเคร่งขรึมแน่วแน่เด็ดเดี่ยว มีความนอบน้อมต่อผู้เป็นมิตร แต่เป็นปีศาจต่อศัตรู เพราะมีคนสอนสั่งตั้งแต่ยังเด็กนะครับ อัตสึก็คือโรนินที่กร้านโลกหยาบกระด้าง และไม่ค่อยสนใจใครเพราะใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบมีชีวิตรอดไปวันๆมาตั้งแต่เด็กนะครับปฏิสัมพันธ์ของอัตสึร่วมกับบรรดาตัวละคร เอ็น พี ซี ในภาคนี้ก็เลยจะให้บรรยากาศคนละแบบคนละรสชาติกันพอพูดถึง เอ็น พี ซี แล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครหลายตัวในภาคนี้มีบทบาทที่โดดเด่นอยู่หลายตัวนะแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวหลักของอัตสึโดยตรงแต่บทสนทนาของพวกเขาเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยขัดเกลาอัตสึให้ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปทีละนิดทีละนิดครับถึงอย่างนั้นส่วนตัวแล้วผมมองว่าฉากจบใน Ghost of Tsushima เนี่ยยังคงดูมี Impact มากกว่าและประทับใจกว่าในเชิงการนำเสนอครับมันไม่ใช่ว่าฉากจบในโยเทไม่ดีนะเพียงแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันสร้างความสะเทือนอารมณ์ได้ไม่เท่าภาคก่อนหน้าจริงๆจุดหนึ่งที่จะต้องบอกกันก่อนก็คือ Ghost of Yōtei เนี่ยแม้จะมีฉากหลังเป็นญี่ปุ่นในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสาม ซึ่งเป็นยุคสมัยของรัฐบาลโชกุนโตกุงาวะก็ตามแต่เกมนี้เลือกจะนำเสนอโดยเน้นที่ความอิสระความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเป็นหลักและไม่ได้เน้นความถูกต้องตามประวัติศาสตร์นะครับเพียงแค่หยิบยกองค์ประกอบแวดล้อมหลายอย่างมาผสมกันอาจจะมีการกล่าวถึงศึกที่มันเกิดขึ้นจริงตามประวัติศาสตร์เช่นศึกเซกิงาฮาระแต่ก็จะไม่ลงลึกรายละเอียดอะไรนะตระกูลที่กล่าวถึงในเกมมันก็จะมีผสมกันระหว่างตระกูลที่มันมีอยู่จริงอ่ะกับตระกูลที่มันสมมุติขึ้นมาแค่ว่าองค์ประกอบที่มันหยิบยกมาใช้เนี่ยก็อาจจะมีการหยิบมาจากประวัติศาสตร์จริงๆแต่แค่ไม่ได้ใช้ชื่อตรงกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่น Ghost of Yōtei ให้สนุกคุณก็ต้องมองข้ามประเด็นความถูกต้องทางประวัติศาสตร์เอาไว้ระดับหนึ่งก็เหมือนกับตอนที่คุณเล่น Ghost of Tsushima นั่นแหละครับพอแม้แต่ เอ็น พี ซี ที่คุณพบเจอใน Side Quest บางอย่างเนี่ยก็หยิบเอาวีรกรรมเอาชื่อเสียงของบุคคลจริงมาใช้เลยแค่ไม่ได้ใช้ชื่อที่คุ้นเคยกันตรงๆแถมผิดปีด้วยนะซึ่งถ้าคุณซีเรียสกับประเด็นเรื่องความถูกต้องพวกนี้คุณอาจจะเล่นไม่สนุกครับแต่ถ้าเล่นโดยคิดว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์ซามูไรที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้ตัวเองเป็นสารคดีอ่ะคุณจะเพลินไปกับเนื้อหาของเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบอีกประเด็นหนึ่งที่ทำผมงงพอสมควรคือการที่ภาคนี้เลือกใช้ตัวเอกเป็นหญิงแต่ไม่มีการนำเสนอที่ความรู้สึกแตกต่างจากตัวเอกชายครับคืออัตสึในเกมเนี่ยเจออะไรคือเดินหน้าชนแหลกแบบตัวละครชายเลยสไตล์การต่อสู้ก็เน้นปะทะด้วยแรงไม่ได้มีอะไรแสดงความปราดเปรียวจนผมสงสัยว่าและแบบนี้จะทำให้ตัวเอกเป็นหญิงทำไมเหมือนกัน ว่ากันในส่วนของ เกมเพลย์นะครับสำหรับในส่วนนี้เพื่อให้สามารถพูดถึงแง่มุมต่างๆได้ครอบคลุมผมจะขอแยกหัวข้อออกมาเป็นระบบต่อสู้ระบบลอบเร้นการสำรวจแล้วก็การพัฒนาตัวละครนะครับอ่ะเริ่มจากระบบต่อสู้ก่อนระบบต่อสู้ใน Ghost of Yōtei เนี่ยก็ยังคงต่อยอดมาจาก Ghost of Tsushima ครับนั่นคือการโจมตีของเราจะมีปุ่มตีเบาและปุ่มตีหนักและค่าพลังจิตวิญญาณที่ถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะใช้สำหรับทั้งฟื้นฟูพลังชีวิตและใช้ท่าพิเศษแล้วก็แน่นอนว่าเกมยังคงมีระบบการแพ้ทางกันอยู่เพียงแค่ว่าใน Ghost of Tsushima เนี่ยเราจะรับมือกับศัตรูที่ใช้อาวุธต่างประเภทกันด้วยการสลับท่า stance ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยกาดแตกไวขึ้น ส่วนภาคนี้จะตัดท่า stance ออกไปแล้วใช้การสลับอาวุธประเภทอื่นๆเข้ามารับมือแทน ยกตัวอย่างพอคุณเจอศัตรูใช้คาตานะ คุณก็ต้องรับมือด้วยคาตานะแบบเดียวกัน แต่พอเจอศัตรูร่างใหญ่ก็ต้องใช้ดาบโอดาจิ พอเจอศัตรูใช้หอกคุณก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ดาบคู่อะไรทำนองนั้นครับ ซึ่งจุดเนี้ยถ้าคุณเป็นพวกวิ่งสำรวจไปเรื่อยเปื่อย โดยยังไม่ยอมไปทำเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะพวกเนื้อเรื่องเรียนรู้อาวุธใหม่กับบรรดาเซนเซเนี่ยอาจจะทำให้คุณเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งคุณอาจจะเจอกับศัตรูประเภทที่คุณยังไม่มีอาวุธที่จะชนะทางพวกมันได้ และพวกมันก็มักจะมากันครั้งละ สามสี่ คนเป็นอย่างต่ำ ก็เลยจะชุลมุนเอาเรื่องครับ ยังไม่นับว่าพอเล่นไปหลังๆเนี่ยศัตรูมันก็จะมีการสลับอาวุธมาตีเราด้วยนะ มันเลยจะทำให้คุณต้องคอยสังเกตแล้วคอยสลับอาวุธสู้อยู่เรื่อยๆ เผลอไม่ค่อยได้ การโจมตีของศัตรูก็จะมีการโจมตีปกติที่เราจะป้องกันได้ หรือถ้าปัดป้องตรงจังหวะ ก็จะเปิดโอกาสให้เราโจมตีสวนได้แบบรุนแรง แต่มันก็จะมีการโจมตีประเภทที่เป็นชุดต่อเนื่อง ซึ่งเกมก็จะแสดงด้วยประกายแสงสีฟ้า การโจมตีที่ป้องกันไม่ได้ และปัดป้องไม่ได้ที่แสดงด้วยประกายแสงสีแดงที่จะต้องคอยหลบอย่างเดียวนะครับ และยังมีการโจมตีปลดอาวุธเราที่แสดงด้วยประกายแสงสีเหลืองครับ แต่คุณตอบโต้ได้ด้วยการกดปุ่มโจมตีหนักค้างใส่มัน แล้วเราจะปลดอาวุธพวกมันแทน เมื่อผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันในการต่อสู้เนี่ย คุณเลยต้องหูไวตาไว และคิดไวทำไวพอสมควร ไม่มีเวลาให้อ้อยอิง ความยากของเกมเนี่ย ผมคิดว่าอยู่ในระดับเดียวกับภาคก่อนหน้านั่นแหละครับ คือตัวเกมตั้งใจนำเสนอความอันตรายของการต่อสู้ด้วยดาบคาตานะ ความคมกริบของมันคือเฉือนตรงไหนก็อันตราย เพราะฉะนั้นการที่เราพลาดโดนโจมตี สาม หรือ สี่ ครั้ง ก็ลงไปนอนได้ง่ายๆเลย ในทางกลับกันศัตรูส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยต่างกันมาก พวกมันโดนไม่กี่ดาบก็จะลงไปนอนแบบเดียวกัน มันเลยทำให้การเผชิญหน้าแต่ละครั้งเนี่ยจะจบค่อนข้างไวนะครับ ไม่ยืดเยื้อ พวกอาวุธเสริมที่คุณเคยจากภาคก่อนยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ เช่นธนูปกติ ธนูใหญ่ มีดสั้น ระเบิดควัน อะไรพวกนั้นน่ะ ซึ่งเกมก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรในการใช้งานนะ คุณจะอยากดวลทดสอบฝีมือดาบเพียวๆก็ทำได้ หรือจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะก็ไม่มีใครมาว่ามาเหยียดหยามอะไรคุณเหมือนกัน ถ้าจะมีอะไรที่ติดใจผมนิดหน่อย ซึ่งก็เป็นประเด็นเดียวกันกับภาคแรก อย่างที่ผมบอกเรื่องการต่อสู้ไปตะกี้ว่าโดนทีคือเจ็บหนักทั้งเราทั้งศัตรู แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นเวลาคุณสู้กับบอสทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสตามเนื้อเรื่องหรือเป็นพวกอาชญากรมีค่าหัวเยอะนี่แหละครับ จากเดิมที่ดาบคุณมันดูรุนแรงใช่ไหมฟันตรงไหนควรจะสาหัส แต่พอฟันบอสปั๊บจากดาบคมๆมันทำ damage เหมือนเอากิ่งไม้ไปหวดนะครับ แต่เวลาคุณโดนเนี่ยยังเจ็บหนักเหมือนเดิมนะ ทุกการต่อสู้กับบอสมันจะเหมือนกับว่าคุณต้องหวดบอส ยี่สิบสามสิบ ดาบเป็นอย่างต่ำอ่ะและไม่เปิดโอกาสให้คุณพลาดเท่าไหร่ ยิ่งพวกบอสช่วงท้ายเกมหรือพวกบอสใน side quest เนี่ย แม่งถึกเหมือนสวมเกราะ full armor มาสู้กับเรา แต่ใส่ skin ชุดผ้าซามูไร ซึ่งเอาเข้าจริงการออกแบบเกมลักษณะเนี้ยมันก็พอเข้าใจได้ในเชิงการเล่นนะ เพราะไม่งั้นเกมก็ง่ายเกินไป แต่มันก็ยังแอบขัดใจนิดๆอยู่ดีนั่นแหละครับ ส่วนระบบลอบเร้น ระบบลอบเร้นของเกมนี้ยังคงมีลักษณะไม่ต่างจาก Ghost of Tsushima มากครับ คือเน้นความเรียบง่ายอ่ะไม่ซับซ้อนการซุ่มส่วนใหญ่อาจจะอาศัยซ่อนตัวในพงหญ้าสูง หลบหลังสิ่งกีดขวาง หรือไม่ก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ต่างระดับ และ เอ ไอ พวกศัตรูก็จะไม่ได้มีการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก เวลามันเจอศพพวกเดียวกันเองมันก็จะตื่นตัวกันครู่หนึ่งก่อนจะกลับไปเดินยามกันต่อ พวกมันจะไม่มีปฏิสัมพันธ์อย่างการลากศพเพื่อไปเก็บหรืออะไรทำนองนั้น และแน่นอนว่าเราก็ลากศพศัตรูไม่ได้เหมือนกันเป็นการเล่นลอบเร้นแบบง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะ เพราะทุกการเผชิญหน้าจะจบที่คุณต้องกำจัดศัตรูให้หมดอยู่ดี ความหลากหลายในแง่ของการลอบเร้นจะอยู่ที่พวกอุปกรณ์และอาวุธสำรองที่มีให้ใช้เป็นหลักครับ เช่นการปาระเบิดปังตายพวกมันตัวจับไม่เห็น การใช้ธนูสอยจากระยะไกล หรือการปาระเบิดเพลิง ใส่ตอนพวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มในทีเดียวอะไรแบบนั้นน่ะ หรือเมื่อคุณเล่นไปหลังๆเนี่ยจะมีซุ่มในพงหญ้าแล้วใช้เคียวโซ่ปากกระชากพวกมันมาในพงหญ้าแล้วค่อยเชือดเพื่อเลี่ยงการตรวจจับก็ได้ ระบบลอบเร้นในเกมนี้ผมมองว่าคือมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นแกนหลักของเกมอะครับ และประโยชน์ส่วนใหญ่จะมีไว้เป็นการทอนกำลังศัตรูลงไป สุดท้ายเกมก็จะเน้นการเผชิญหน้ากันตรงๆอยู่ดี ในภารกิจส่วนใหญ่ของเกมหลายครั้งที่เกมอาจจะมีบทสนทนาระหว่างตัวละครว่าเราควรจะซุ่มควรจะแอบจัดการศัตรูนะ แต่ถ้าคุณโผล่พรวดไปแบบหวดไม่ยั้ง เกมมันก็ไม่มีบทลงโทษอะไรคุณเหมือนกัน แค่บทสนทนาอาจจะต่างไปนิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าเกมจะมีระบบลอบเร้นแบบเฉียบๆรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะ และลองเล่นอะไรได้มากมาย เกมนี้อาจจะให้คุณไม่ได้แบบเกมลอบเร้นเพียวๆครับ แต่ถามว่ามันใช้การได้ไหม มันก็พอใช้ได้อยู่ ส่วนเรื่องของการสำรวจอย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเกมนี้ยังคงเป็นแนว Open World เหมือนภาคก่อนหน้า แล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆให้พบเจอนะครับ มีจุดให้สำรวจ มีกิจกรรมให้คุณได้ค้นหาอย่างที่คุ้นเคย เช่น พวกบ่อน้ำร้อนเพิ่มขีดพลังชีวิต แท่นฟันไม้ไผ่เพิ่มค่าจิตวิญญาณ หรือไม่ก็เสื้อผ้าเอ่ย หน้ากากเอ่ย กระทั่งปลอกดาบใหม่นะครับ ถ้าจะพูดในแง่ความกว้างเนี่ย Ghost of Yōtei ยังคงใช้รูปแบบการแบ่งซอยพื้นที่ออกจากกันเป็น area ครับ ไม่ได้ต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งเกม เพราะฉะนั้นการข้ามไปพื้นที่อื่น ก็จะเป็นลักษณะของการสำรวจประตูเชื่อม แล้วเกมก็จะพาคุณไปโหลดใน map ใหม่ ไม่ได้ให้คุณควบม้ายาวต่อเนื่องจากเหนือสุดไปใต้สุดอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็เลยจะมีกิจกรรมของตัวเองชัดเจน พวก side quest ที่ได้เจอก็จะไม่มีประเภทที่คุณจะต้องไล่กวดไล่ล่าข้ามพื้นที่ ทุกอย่างมันจะเริ่มและจบในพื้นที่ตัวเองหมด สิ่งอำนวยความสะดวกในแง่ของการสำรวจเกมนี้ยังคงคล้ายเดิมครับ บางครั้งเวลาคุณตระเวนไปตามท้องทุ่งอ่ะ คุณอาจจะได้พบกับนกสีทองที่บินนำทาง และมันจะพาคุณไปเจอกับสถานที่ที่น่าสนใจที่มักจะช่วยคุณมีชีวิตสบายขึ้น อย่างเช่นบ่อน้ำร้อน ซึ่งคุณอาจจะซื้อแผนที่ระบุตำแหน่งมาก็ได้ โดยเกมก็จะกำหนดให้คุณต้องเอาแผนที่ที่ซื้อเนี่ยมาทาบลงตำแหน่งที่ถูกต้องบนแผนที่ของคุณก่อน เพื่อระบุตำแหน่งของสิ่งนั้นๆนะครับ หรือแม้แต่สายลมนำทางที่บอกใบ้เส้นทางให้คุณไปพบเจออะไรใหม่ๆ ก็ยังคงอยู่ในภาคนี้เหมือนกัน ระบบการปีนป่ายของเกมนี้ก็เน้นความเรียบง่ายครับ พวกบ้านเรือนหลังคาอะไรพวกนี้มันก็จะมีจุดที่คุณเกาะคุณปีนได้แบบง่ายๆ เช่นกระโดดเกาะขอบหลังคา ปีนบันได โดดใช้ตะขอเกี่ยวอะไรทำนองนั้นน่ะ บรรดาหน้าผาที่ปีนได้ก็จะมีการกำหนดจุดเกาะเป็นแง่งหินที่มันชัดเจน คุณจะไม่สามารถปีนป่ายอาคารได้โดยการเหนี่ยวขอบผนัง หรือปีนหอสังเกตการได้โดยเกาะคานไม้แบบไม่ต้องอาศัยบันไดเหมือนเกมอื่นครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปสำรวจศาลเจ้าเพื่อเก็บเครื่องรางแต่ละที่เนี่ย อุปสรรคที่เกมใส่มาในแง่ platforming ก็มักจะเป็นเส้นทางตายตัว ที่คุณอาจจะต้องอาศัยความเป๊ะในการกระโดดในการเกาะในการเหวี่ยงตัว และจะไม่มีเส้นทางหลากหลายให้เลือกไปครับ ทุกอย่างมันจะเป็นเส้นตรงหมด คุณแค่ต้องหาเส้นทางให้เจอแค่นั้นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าในแง่ของเนื้อหาที่มีสำรวจในเกมนี้เรียกได้ว่าก็มีให้แบบจุกๆเหมือนกันนะ ถึงคุณจะซื้อแผนที่ที่ระบุจุดน่าสนใจมาทั้งหมดแล้วอ่ะ คุณก็จะยังพบอะไรไม่ครบอยู่ดี หลายครั้งคุณต้องไปสำรวจสถานที่นั้นๆเอง ถึงจะได้เจอ ไม่ว่าจะเป็น side quest เอ่ย อุปกรณ์ตกแต่งเอ่ย มันเลยกระตุ้นให้คุณต้องออกวิ่งในฉากเพื่อค้นหานะครับ ไม่ใช่แค่ว่าซื้อแผนที่ปุ๊บทุกอย่างจะจบ พอมาพูดถึงในส่วนของการพัฒนาตัวละครสำหรับภาคนี้นะครับอัตสึก็มีสาย skill ที่สามารถอัปเกรดเพิ่มความสามารถใหม่ๆได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าแต้มอัพความสามารถจะได้จากการตระเวนสำรวจศาลเจ้าขนาดเล็กที่มีกระจัดกระจายไปทั่วเกม บางทีก็อยู่ในค่ายศัตรูที่คุณต้องไปปลดแอกนะครับ บางที่ก็อยู่ตามท้องทุ่ง เมื่อคุณคำนับศาลเจ้าเหล่านี้ คุณก็จะได้แต้มมาอัพ skill หนึ่งแต้มซึ่งมันก็เป็นการออกแบบเกมที่กระตุ้นให้คุณน่ะต้องออกสำรวจเพื่อหาแต้ม skill นั่นแหละครับ องค์ประกอบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ก็คือหมาป่า ที่จะปรากฏตัวออกมาช่วยเราต่อสู้แบบสุ่ม ซึ่งคุณสามารถอัพ skill สายนี้ได้ด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ความต่างจาก skill ส่วนตัวของอัตสึก็คือ คุณจะต้องตระเวนตามหารังหมาป่า และทำการช่วยเหลือพวกมันให้สำเร็จแทน พอเคลียร์แต่ละจุดก็จะได้แต้มในการอัพ skill สายนี้มาเป็นการแยกแต้มกันชัดเจนและใครเป็นเกมเมอร์สาย perfectionist สมบูรณ์แบบ ยังไงคุณก็ต้องหาอัพจนครบหมดครับ ถ้าขยันสำรวจนะ อีกประเด็นหนึ่งคือในแง่การพัฒนาตัวละครเนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเครื่องรางใช่ไหม เครื่องรางมากมายหลายชิ้นที่คุณติดตั้งเพื่อเพิ่มความสามารถให้อัตสึโดยเครื่องรางบางชิ้นจะมาพร้อมกับระบบ Challenge ในตัวมันเองแบบไกลๆครับ เช่น การจัดการศัตรูโดยการปัดป้องและฟันสวนให้ได้ตามจำนวนที่กำหนด ทีนี้เมื่อคุณทำสำเร็จก็จะเป็นการอัปเกรดเครื่องรางชิ้นนั้นๆ มันเลยเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้คุณได้ลองเล่นหลาย ๆ แบบ ลองใช้อุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้น คือมันเหมือนเป็นกุศโลบายไกลๆของทีมงาน ให้คนเล่นลองใช้งานระบบหรือใช้ของให้มันครบๆนั่นแหละครับ เครื่องรางบางชิ้นเนี่ยถึงขั้นแบบทำให้ธนูยาวของคุณเนี่ยกลายเป็น sniper ติดตามหัวเป้าหมายอัตโนมัติเลยก็ยังได้ พอผสมกับความสามารถประจำเกราะแต่ละชุดแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยปั้น build ได้หลากหลายอยู่ ถ้าจะให้พูดสรุปในแง่ของ gameplay นะ ผมคิดว่าเกมนี้เป็นการออกแบบเกมสไตล์ Open World ที่ทีมงานใส่ระบบหลากหลายอย่างลงมาเพื่อกระตุ้นให้คนเล่นต้องออกเดินทางสำรวจ หรือลองวิธีการเล่นหลายอย่างแบบเนียนๆ ไม่ว่าจะเพื่อหาของตกแต่งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง หรือการหากิจกรรมต่างๆ ก็ตามนะครับ ว่ากันในส่วนของกราฟิกบ้าง ถ้าคุณเคยประทับใจกับกราฟิกและงานศิลป์ของเกม Ghost of Tsushima มาก่อน ใน Ghost of Yōtei คุณก็จะยังคงประทับใจไม่แพ้กันครับ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะนะ ตลอดการเล่นเนี่ย ทุกที่ที่ไปสามารถจับภาพ screenshot เอามาทำเป็นวอลเปเปอร์ได้หมด แม้แต่แสงเงาในเกมก็ทำออกมาได้น่าประทับใจ เมื่อคุณควบม้าในทุ่งหญ้ายามกลางคืนที่มีแสงจันทร์ส่องเนี่ย มันสวยมากจริงๆนะ ยิ่งตอนที่เราขี่ม้าผ่านทุ่งแล้วใบไม้ใบหญ้าปลิวตามแรงลม พร้อมฝูงนกที่โบยบินออกมาจากพงหญ้านี่คืองานศิลป์จริงๆ พวกฉาก cutscene สำคัญนี่ก็นำเสนอออกมาได้ดีนะครับ การเล่นมุมกล้อง จะให้อารมณ์เหมือนดูภาพยนตร์ซามูไร การซูมดาบ ซูมสีหน้าตัวละครก่อนดวล ใครชอบความเท่ในแบบซามูไรก็น่าจะชอบการเล่นมุมกล้องของเกมนี้เหมือนกัน ยังไม่นับว่าพวกจังหวะจะโคนในการใส่เหตุการณ์ของ side quest ปรัมปราส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะใช้มุกคล้ายๆกับพวกหนังผีจากญี่ปุ่น ทั้งการสร้างบรรยากาศ น้ำเสียงของนักเล่าเรื่อง เก็บอารมณ์ความรู้สึกมาได้ครบถ้วนดีใช้ได้ แต่ในทางกลับกัน พอเป็นฉากทั่วๆไปที่ไม่ใช่ cutscene สำคัญ ตัวละครจะมีการเคลื่อนไหวแบบจำกัดมากอ่ะ พวก เอ็น พี ซี ก็จะไม่ได้มีพฤติกรรมตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างอย่างที่มันควรจะเป็น ถึงแม้คุณจะโจมตีพวกเขาไป มันก็ไม่มีผลไม่มีการออกอาการอะไรนะครับ หรือเวลามีฝนตกในฉากอ่ะ ใครที่นั่งก่อไฟย่างปลาก็ย่างปลากลางสายฝนมันแบบนั้นเลย แม้แต่ตอนเราไปช่วย เอ็น พี ซี ที่โดนรังควานเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พอผมเริ่มสู้พี่แกก็วิ่งหนีออกไปนอกวงคนที่กำลังฟาดดาบกันโป้งเป้งโป้งเป้งนะครับ แต่พักหนึ่งพี่แกก็วิ่งฝ่ามากลางวงแบบหน้าตาเฉยเลย เพื่อกลับมายืนตำแหน่งเริ่มต้นแบบงงๆ เรียกได้ว่างานศิลป์ของเกมเนี้ย ก็ยังถือว่าสุดยอดมากอยู่ดีนะ และนำเสนอออกมาได้แบบไร้ที่ติ แต่ในแง่ความละเอียดด้านพฤติกรรม และปฏิสัมพันธ์ตัวละครกับสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะยังมีส่วนที่ต้องเพิ่มเติมได้อีกเยอะอยู่ งานเสียงในภาคนี้ยังยอดเยี่ยมไม่แพ้ภาคแรกครับ เพลงเนี่ยช่วยขับอารมณ์ในสถานการณ์ได้ดีมาก บางเพลงสื่อถึงความเศร้าโศก บางเพลงก็ให้บรรยากาศความเหงาและโดดเดี่ยว แต่จุดที่ผมชอบก็คือเกมเนี้ยอัตสึจะมีเครื่องดนตรีที่พกติดตัวเป็นเครื่องสายซามิเซ็ง ดังนั้น พวกเพลงสายลมนำทางก็จะเป็นการดีดซามิเซงนี่แหละครับ กรณีเดียวกับที่จินเป่าขลุ่ย และเพลงประกอบในฉากสำคัญเอ่ยฉากสู้เอ่ยก็จะมีการใช้ซามิเซงเป็นเครื่องดนตรีประกอบเสมอ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำภาคที่ชัดเจนมาก บั๊กที่เจอในตอนที่ผมรีวิวเกมนี้นะครับ ผมก็เจอบั๊กเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นมาก แต่ก็อาจจะสร้างความรำคาญในบางครั้ง อย่างการเล่นมินิเกมเซนิฮาจิกิที่เป็นการดีดเหรียญกินเงินครับ ปกติเนี่ยเกมจะต้องแสดงเหรียญบนโต๊ะให้เห็นหมด เพื่อที่จะได้เล็งว่าจะดีดเหรียญไหนในมุมไหนใช่ไหมครับ แต่ผมดันเจอบั๊กที่แบบเหรียญหายไปหมดเลย เลยต้องอาศัยความจำและการเดาเพื่อดีดแทนนี่แหละครับ ก็หวังว่าตอนเกมออกเนี่ยจะมี patch แก้บั๊กตัวนี้ออกมานะ คุณภาพการแปลภาษาไทยของเกมนี้ก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเกมแปลไทยหลาย ๆ เกมจากโซนี่ครับ เท่าที่เล่นมาผมไม่เจอการแปลผิดบริบทหรือการใช้สรรพนามเพี้ยนอะไร แต่อาจจะมีจุดเล็กน้อยพวกชื่อตัวละครที่แสดงผลเป็นภาษาอังกฤษ แต่โดยรวมคือแปลได้ดีมากนั่นแหละครับ สรุป Ghost of Yōtei ถือเป็นเกมภาคใหม่ของแฟรนไชส์ที่ยังคงทำออกมาได้มีคุณภาพระดับเดียวกับภาคก่อนหน้า เพียงแค่ว่ามันยังไม่ได้มีองค์ประกอบด้านไหนที่รู้สึกว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดครับ ถึงอย่างนั้นถ้าคุณเคยสนุกและประทับใจกับ Ghost of Tsushima คุณก็จะประทับใจกับภาคนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น แปด เต็ม สิบ สำหรับ Ghost of Yōtei ครับ และนั่นคือรีวิวจากเรา THAIGAMEWIKI ใครสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะไปตอบให้เด้อ แล้วอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของเราทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook TikTok ของ THAIGAMEWIKI เอาไว้นะจ๊ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวหรือประเด็นน่าสนใจของเกมไหน ไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ